สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญเหรียญนี้ซึ่งเป็นเหรียญของต่างประเทศ เป็นเหรียญสหราชอาณาจักรนะครับ เป็นเหรียญ20 เพนนี เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ใช้หมุนเวียนมาตรฐานของสหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นปีแรกที่มีการนำเหรียญชนิดนี้ออกมาใช้ <coughs> ข้อมูลของหน้าเหรียญเนี่ย <coughs> เป็นเหรียญ 20 เพนนีนะครับ คือ 0.20 ปอนด์สเตอร์ลิงนะครับ ปีที่ผลิตคือ 1982 ส่วนโลหะเนี่ยเป็นทองแดงนิกเกิลนะครับเป็นนิกเกิล 16% ทองแดง 84% นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญ 21.4 มิลลิเมตร น้ำหนักของเหรียญอยู่ที่ 5.0 กรัมนะครับ ขอบเหรียญมีลักษณะเรียบนะครับ เป็นเจ็ดเหลี่ยมนะครับ ด้านเท่าโค้งนะครับ ความหนา 1.7 มิลลิเมตร ด้านหน้าของเหรียญเนี่ยจะมีพระบรมสาทิสลักษณ์ สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองทรงมงกุฎแบบที่สองนะครับ ด้านหลังมีตาสัญลักษณ์กุหลาบทิวดอร์มีมงกุฎอยู่ด้านบน โดยมีปี 1982 และคำว่า 20 pence อยู่รอบๆนะครับส่วนราคาการผลิตเนี่ยจำนวนเหรียญ 20 เพนนีปี 1982 นี่นะครับ ผิดออกมาเนี่ยถือว่ามีจำนวนมากเนื่องจากเป็นปีแรกของการออกใช้นะครับจำนวนผลิตสำหรับการหมุนเวียนมากอยู่ที่ 740 ล้านเหรียญนะครับกับ 815,000 เหรียญนะครับ เนื่องจากจำนวนการผลิตที่สูงมากสำหรับเหรียญหมุนเวียนทั่วไปเหรียญ 20 เพนนีปี 1982 ที่ผ่านการใช้งานแล้ว จึงไม่ได้จัดเป็นเหรียญหายาก และมีมูลค่าใกล้เคียงกับมูลค่าหน้าเหรียญคือ 20 เพนนี ราคาสามารถผันผวนได้ตามความต้องการ สภาพเหรียญและช่องทางการซื้อขายนะครับหากข้อมูลนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดติดตาม